แต่เนี่ยมันเป็นเงาเป็นเงาที่มีมาตลอดว่ามันก็มองเห็นว่าไอ้นามรูปนี้เป็นเพียงสักว่านามรูปไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้วไอ้นามรูปนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดอายตนะ อายตนะภายใน6อย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นเพียงสิ่งสักว่า เวลาเรานอนหลับ เรารู้สึกเรามีตาไหม ไม่มี มีหูไหม ไม่มี หูจะมี ต่อเมื่อ
ได้ยิน
ได้ยินเสียงเช่นมีใครมายิงปืนปั้งหรือว่าเกิดยางระเบิด เราก็นอนหลับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาโอ้ยฉันได้ยิน นี่เรียกว่ามีหูขึ้นมาละเพราะหูนั้น ทำหน้าที่
ได้ยิน
มันทำหน้าที่หูหูคือทำหน้าที่ได้ยินใช่ไหมคะแล้วตานี่ก็รีบลืมมองดู มีอะไรมีอะไรบ้าง ตอนนี้ตามีหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วตาเพราะตานั้น ทำหน้าที่เห็นไหมคะเนี่ยแต่เสร็จแล้วไอ้อวิชชาครอบงำอย่าลืมมันบังคับอยู่ตรงนี้มันก็เลยทำให้มายึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันอยู่ในรูปนี้หรือมีอยู่กับรูปนี้ตามธรรมชาติมาเป็นตาของฉันหูของฉันจมูกของฉันลิ้นของฉันแล้วเสร็จแล้ว ไอ้ตาอันนี้เนี่ยอายตนะภายในเนี่ยมันก็มีคู่ของมันอีก6รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสหรือโผฏฐัพพะ แล้วก็ธรรมารมณ์ ทีนี้ พอตามันทำหน้าที่มันก็ต้องเห็นอ่ะ เห็นรูปอ่ะรูปใดรูปหนึ่งจะเป็นรูปคนรูปวัตถุสิ่งของมันก็ต้องมองเห็นนี่เรียกว่าอายตนะภายในพบกับอายตนะภายนอก นี่อย่างนี้มันก็เกิดผัสสะแต่ผัสสะที่พบกันเพียงสอง ยังไม่มีโทษทุกข์อะไร